รายงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้บริหาร การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยหลักสูตรบูรณาการสาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ปีการศึกษา 2564 นายนเรศ สุดไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 นวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น รูปแบบ 4 ชวน ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในปีการศึกษา 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 มีนโยบายการศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ โดยส่งเสริมให้โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ ที่นำสาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ตามบริบทภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไปสู่การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพ จากข้อมูลปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา พบว่าผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถการอ่านของผู้เรียน Reading Test ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินเฉลี่ยร้อยละ 58 ซึ่งต่ำกว่าระดับประเทศ และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 38.58 ซึ่งต่ำกว่าระดับประเทศ จากการรายงานข้อมูล ผลการประเมินการอ่านและการเขียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ยังมีนักเรียนที่ยังอ่านและเขียนไม่คล่อง ยังมีผลการอ่านและการเขียนอยู่ในระดับพอใช้ จากการศึกษาข้อมูลดังกล่าว สะท้อนให้เห็นว่า โรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร ประสบปัญหาด้านการอ่านและการเขียนในรายวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร จึงได้ศึกษาข้อมูล และจัดทำหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น เพื่อพัฒนาด้านการอ่านการเขียน วิชาภาษาไทย นำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น จุดประสงค์การดำเนินการ 1. เพื่อขับเคลื่อนพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ โดยจัดการเรียนการสอนเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ไวรัสโคโรนา 2019 2. เพื่อพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ หน่วยการเรียนรู้บูรณาการสาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น 3. เพื่อพัฒนาครู บุคลากร นักเรียน ในการจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้บูรณาการ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ทุกระดับชั้น เป้าหมายการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการ การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น 2. โรงเรียนมีหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น 3. ครูและบุคลากรมีการดำเนินการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการการศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น ทุกระดับชั้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. ร้อยละ 75 ของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีทักษะการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และสร้างประโยคเขียนเรื่องจากภาพ ระดับดีขึ้นไป และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. ร้อยละ 75 ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง เขียนเรียงความด้วยลายมือสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดทำหนังสือเล่มเล็ก เรียงความ ระดับดีขึ้นไป และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เหตุการดำเนินงาน ขอบเขตด้านเนื้อหา การจัดทำหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ของโรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร จัดทำขึ้นสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อแก้ปัญหาเรื่องการอ่านออก เขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง ของนักเรียนโรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร ขอบเขตด้านกลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 69 คน ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 1 กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ โดยใช้รูปแบบแนวคิดเชิงระบบ STEM Concept โดยมีกระบวนการดำเนินงานด้วยรูปแบบ PDCA ของ Deming แล้วนำมาประยุกต์และคิดรูปแบบใหม่ ด้วยการปฏิบัติที่เป็นเลิศ นวัตกรรม 4 ชวน ชวนคิด ชวนวางแผน โดยการประชุมคณะครู และดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการการจัดทำหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ ให้คณะครูได้ศึกษาและวิเคราะห์นโยบายการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ศึกษาแนวคิดแนวทางการจัดทำหลักสูตรบูรณาการ ตามบริบทของสถานศึกษา ภายใต้กรอบความปลอดภัยและมีคุณภาพ ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการของนักเรียน ชุมชนและท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ปราชญ์ท้องถิ่น วิทยากร เนื้อหา ความเป็นไปได้ ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษาและอบรมการพัฒนาการจัดทำหลักสูตรบูรณาการ ระดับกลุ่มโรงเรียน และร่วมคิดในเรื่องของแนวทางการพัฒนาหลักสูตรในรูปแบบของโรงเรียน ชวนทำ ชวนลงมือทำ โดยกำหนดแนวทางวิธีการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ การศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้ในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น กำหนดให้ครูผู้สอนในแต่ระดับชั้น ได้เลือกสาระการเรียนรู้จากตัวชี้วัดที่ต้องรู้ และตัวชี้วัดที่ควรรู้ ดำเนินการเลือกเนื้อหาการเรียนรู้จากบริบทของครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่นของนักเรียน กำหนดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดทำโครงสร้างหน่วยบูรณาการ ออกแบบผังมโนทัศน์ เชื่อมโยงหน่วยการเรียนรู้ทุกระดับชั้น กำหนดหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ ใบความรู้ ใบงาน ตลอดจนการวัดและประเมินผล มีผลงานนักเรียนเป็นที่ปรากฏ มีการสรุปองค์ความรู้ และนำเสนอความรู้ผ่านสื่อต่างๆ เพื่อเป็นการเผยแพร่ต่อไป ชวนตรวจ เป็นการตรวจสอบ โรงเรียนมีระบบนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล การใช้หลักสูตรบูรณาการการศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้ในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่นทุกระดับชั้น และรายงานผลการดำเนินการให้ผู้บริหารทราบอย่างเป็นระบบ สะท้อนผลสำเร็จในการดำเนินงาน ตามตัวชี้วัดแผนงาน โครงการที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน จากนั้นจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับการปฏิบัติงาน โดยมีการสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ทั้งระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มสาระ กลุ่มงาน ชวนขาย เป็นการขายผลงาน แนวคิด วิธีการ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยการสะท้อนผลจากการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ มีขั้นตอนดังนี้ โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพการศึกษา ตามหลักสูตรบูรณาการการศึกษาปลอดภัยและมีคุณภาพ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่นทุกระดับชั้น นอกจากนี้ยังมีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินคุณภาพ เพื่อสะท้อนผลการดำเนินงานที่มีคุณภาพ รายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ส่งเสริมผู้บริหาร ครู และบุคลากร ให้จัดแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Good Practice เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี โดยการจัดทำประกาศผลการคัดเลือก ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาด้านการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน เพื่อนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ ทางการศึกษา ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผลการดำเนินการตามจุดประสงค์และเป้าหมาย 1. โรงเรียนสามารถขับเคลื่อนการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ การพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ โดยจัดการเรียนการสอนเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ได้รับรางวัลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคลัสเตอร์ กลุ่มพื้นที่การศึกษาอำเภอโกสัมพีนคร 2. โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรบูรณาการการศึกษาเพื่อความปลอดภัยและมีคุณภาพ หน่วยการเรียนรู้บูรณาการ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น 3. ครู บุคลากร นักเรียน ได้จัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้บูรณาการ สาระการเรียนรู้วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น ทุกระดับชั้นอย่างมีคุณภาพ ผลการดำเนินงานที่เกิดกับผู้เรียน 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีทักษะการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น การสร้างประโยค เขียนเรื่องจากภาพ อยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 80 และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง เขียนเรียงความด้วยลายมือสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดทำหนังสือเล่มเล็ก เรียงความ อยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 78 และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ในความสำเร็จ ด้านบุคคล 1. การจัดวางระบบการบริหารจัดการที่มีรูปแบบชัดเจน 2. การสื่อสารสร้างความเข้าใจอันดี ด้วยความชัดเจนในเนื้อหาสาระของคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเสริมสร้างให้เกิดความร่วมมือจากบุคลากรที่เกี่ยวข้อง 3. การกำหนดภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายให้เกิดความชัดเจน ด้านสื่อเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ 1. โรงเรียนมีห้องคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลความรู้จากอินเทอร์เน็ต 2. โรงเรียนมีปราชญ์ชาวบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่น ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ในทุกระดับชั้นเรียน ซึ่งสามารถให้การถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ได้เป็นอย่างดี การเผยแพร่ผลงาน รางวัลที่ได้รับ 1. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขยายผลให้กับครูผู้สนใจ ภายในสายชั้นที่รับผิดชอบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านมะเดื่อชุมพร และกลุ่มโรงเรียนนครโกสัมพี 2. เผยแพร่ข้อมูลทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน 3. เผยแพร่ข้อมูลการนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ YouTube รางวัลที่ได้รับ 1. รางวัลชนะเลิศเหรียญทองเกียรติยศ การประกวด ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยหลักสูตรบูรณาการสาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น ประเภทผู้บริหารโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนต่ำกว่า 120 คน ระดับกลุ่มโรงเรียนนครโกสัมพี ประจำปีการศึกษา 2564 2. รางวัลชนะเลิศเหรียญทองเกียรติยศ การประกวด ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยหลักสูตรบูรณาการสาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น ประเภทผู้บริหารโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนต่ำกว่า 120 คน ระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษา คลัสเตอร์ โกสัมพีนคร ประจำปีการศึกษา 2564 การจัดการเรียนรู้ด้วยหลักสูตรบูรณาการสาระการเรียนรู้ วิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชนและท้องถิ่น เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีการผสมผสานสมรรถนะด้านการอ่าน การเขียน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม ทำให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่เน้นทักษะชีวิตเป็นสำคัญ และสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข แสดงถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมที่จัดทำขึ้นได้อย่างชัดเจน